เดี๋ยวเรากำลังจะทำคาราเมลป๊อปคอร์นสูตรโฮมเมดกินเองที่บ้านนะคะ อันนี้เป็นน้ำมันพืชนะ
Okay.
ใส่ไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะ เริ่มมีควันขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวจะเอาเมล็ดข้าวโพดลงไปคั่วนะคะ อ่าพอดีขนมหมด <laughs> เราจะกิน เราก็จะทำกินเองง่ายๆค่ะ ระวังนะ ใส่แล้วก็ ก่อนที่เขาจะแตกเนี่ยเราต้องรีบปิดฝาก่อนนี่เราจะทำสักไหนๆก็ทำแล้วอ่ะสักสามกรัม สามกรัมนี่ก็เยอะแล้วนะคะ คลุกคลุกน้ำมันให้มันทั่วข้าวโพดนะ แล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ ไฟนี่อย่าแรงมากนะคะ ให้เป็นแบบกลางๆหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อน
Okay.
เดี๋ยวก็จะมีเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก เริ่มมีเสียงข้าวโพดก็คือจะแตกนะคะ แต่ระวังอย่าเพิ่งเปิดฝานะ ก็ปล่อยให้เขาแตกไปเรื่อยๆจนสงครามสงบนะคะ จนไม่มีเสียงแล้วก็แสดงว่า เม็ดข้าวโพดนี่พองดีทั่วแล้ว เดี๋ยวค่อยมาทำคาราเมลคลุกกัน เดี๋ยวสงบก่อน
Okay.
ก็คอยดูไฟอย่าให้แรงเกินไป เพราะตอนนี้ความร้อนเขาได้ที่ละ แรงเดี๋ยวจะไหม้ซะก่อน อ่า ซึ่งไม่มีเสียงแล้วนะ น่าจะได้แล้วนะ โอเค สวยงาม ปิดไฟเลยนะคะ อ่า น้ำตาลทรายขาวนะ ประมาณครึ่งถ้วยนะ เราจะเคี่ยวให้เป็น อ่า ออกไม่ไหม้เป็นคาราเมลหอมๆก่อนนะ
Okay.
เดี๋ยวปล่อยให้เขาละลาย ออกไปสีทองทองลักษณะคาราเมลนะ
Okay.
ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้านาที เนี่ยค่ะ เริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลทองคาราเมลแล้ว ช่วงนี้อย่าคนนะคะ ลักษณะกรอกไปมาแบบนี้ได้ ให้น้ำตาลไหม้ทั่วๆแต่อย่าไปคนนะ เดี๋ยวเขาจะเกาะตัวกัน ก็ไฟเนี่ยอย่าแรงมากนะคะ ให้เขาค่อยๆไหม้เป็นคาราเมลนะคะ แต่จะเป็นคาราเมลที่หอมนะ ไม่ใช่น้ำตาลไหม้นะ เป็นเทคนิคการทำคาราเมลสูตรโฮมเมดนะคะ เดี๋ยวละลายหมดแล้วเดือดอีกสักหน่อยเราค่อยปิดไฟ อ่ะ รู้สึกจะละลายหมดแล้วนะ ก็ปิดไฟนะคะ ปิดไฟแล้วก็ระวังเอาเนยเนี่ย หนึ่งช้อนพูนเนี่ย ใส่ลงไปก็รีบคนให้เข้ากัน ก็จะมีความ หอมความมันของเนยนะคะ แล้วก็ความหวานของคาราเมล เขาจะไม่เกาะตัว อ่า ให้เนยนี่ไปเหมือนไปไปเคลือบน้ำตาลไปแยกอนุภาคน้ำตาลออก ให้ให้เขาไม่เกาะตัวเป็นก้อนนะคะ ให้ไม่ไม่ให้ตกผลึกนะ ถ้าใครมีครีมสดก็เอาครีมสดมาใส่นะคะ สักหนึ่ง ส่วนสี่ถ้วยนะคะ คือครึ่งหนึ่งของน้ำตาลน่ะนะก็จะได้ความข้นความเหนืดสำหรับที่จะไป ราดป๊อปคอร์นของเรา แต่ถ้าใครไม่มีเราจะใช้สูตรบ้านๆของเราก็จะใช้ นมข้นจืดนะคะ ตามด้วยนมข้นจืดอีกหนึ่งส่วนสี่ถ้วย ก็รีบคนให้เข้ากัน ส่วนผสมสุดท้ายคือเติมเกลือค่ะลงไปหน่อยนะไปแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ
Okay.
อ่าหลังจากนั้นเราก็จะเอาซอสคาราเมลของเราเนี่ยมาราด
ก็ราดบน
ที่เรา คั่วเตรียมไว้นะคะ ราดจนทั่วๆนะ อ่าคลุกเคล้าจนเข้ากันดีลักษณะนี้นะคะ คือปริมาณของ อ่าข้าวโพดป๊อปคอร์นกับน้ำเชื่อมนี่ก็ให้ เรียกว่าสมดุลกันนะให้ได้สัดส่วนกันกะกะเอาคุณผู้ชมถ้าอย่างเงี้ย ข้าวโพดสามกำมือใช่ไหมก็ อาจจะใช้น้ำตาลสัก หนึ่งส่วนสองหรือใครที่ชอบหวานขึ้นมาหน่อยก็สามส่วนสี่ถ้วยนะคะแล้วก็ ใส่เป็นนมข้นจืดหรือว่าครีมสดเนี่ยครึ่งหนึ่งของน้ำตาลนะคะ อ่าอบเรียบร้อย นะก็จะมีความกรอบขึ้นนะ เดี๋ยวพักให้เย็นซะหน่อยแล้วถ้าจะเก็บในถุงซีลหรือว่าในขวดโหลก็จะ กรอบอยู่ได้หลายวันอยู่นะคะ แต่ว่าเตาอบแต่ละบ้านก็จะไม่เหมือนกันเนาะอย่าพยายาม หอมกรอบนะเรามาชิม อืม ต้องรอให้เย็นเย็นสนิทก่อนแล้วเขาจะกรอบกว่านี้นะคะ รสชาติกำลังดีเลยค่ะหอมคาราเมลแล้วก็ หวาน กลมกล่อมไม่หวานมากนะ โอเคงั้นก็มาแชร์ให้แล้วนะทำป๊อปคอร์น คาราเมลง่ายๆ